สบายแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะไปเหมือนเดิมคือไปกิน
กิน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 
กิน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  ซึ่งวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราที่เราจะไปกินกันวันนี้เนี่ยมันจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งมันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเปิดใหม่นะครับ เห็นเขาบอกว่าเป็นซูชิพรีเมียมด้วย เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่า อาหารญี่ปุ่น ซูชิ แบบนี้และพรีเมียมด้วย มันจะเจ๋งเด็ดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูว่าร้านนี้จะเด็ดแค่ไหน ลุย ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านที่วันนี้เราจะต้องมาลองกันแล้วนะครับ ก็คือร้านจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ เป็นซูชินะครับ เป็นที่ ชื่อร้าน Nigiwai Sushi Khon Kaen นะครับ เป็นร้านที่ เราจะเปิดใหม่ในเร็วๆนี้ เดี๋ยวเราต้องมาดูว่าวันนี้เราจะได้กินอะไรบ้างนะครับ แล้วมีเมนูอะไรบ้างที่น่าสนใจวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูที่ Nigiwai Sushi Khon Kaen เดี๋ยวเราไปดูกัน
ถ้าลูกค้าต้องการที่จะทานเป็น medium เลยก็ medium rare ก็ได้ burn
เรียบร้อยนะครับวันนี้ตอนนี้ก็อาหารเต็มโต๊ะไปหมดเลยนะครับซึ่ง จำไม่ได้ว่าอะไรคืออะไรบ้างนะตอนนี้ต้องบอกตามตรงนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองชิมแต่ละอย่างไปพร้อมๆกันดีกว่าต่อมาเมนูที่ไม่กินเลย คือซาชิมิปลาดิบ บอกไปแล้วไม่กินเลยเพราะฉะนั้นอันนี้จะกินให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง ขอตัดรสชาติมันด้วยวาซาบิกับจิ้มด้วยนะไม่สามารถเพียวๆได้
คือ ให้ลองก่อนเหรอคะ เรารอ เพราะ ปกติเราไม่กินดิบ
ปกติไม่กินดิบจริงๆคือชอบอาหารญี่ปุ่นนะแต่ว่า แซลมอนดิบคือมันไม่ชอบอ่ะคือมันกินแล้วมันฝังใจว่า ไม่โอเค อ๋อ วาซาบิ แพ้ แสบจมูก <laughs> คนที่ชอบซาชิมิคิดว่าชอบชัวร์ เพราะอย่างแรกเนี่ย เราไม่กินซาชิมิเลย เรารู้สึกว่ากินได้แล้วมัน ไม่คาว นุ่ม หนึบอย่างที่บอกนะครับยังเหมือนเดิม ลองต้องลองกันแหละต้องลองกันแหละ
เราจะต้องกินเหรอเนี่ย
ระหว่างที่เธอกินไปเราก็จะกินซาบะดอง <laughs> อันนี้พรีชีพมากนะครับปกติไม่ทานเลย ทุกอย่างที่พูดมา
จุ่มจุ่มจุ่มนานๆแล้วกัน ใครจะว่าเสียทารสก็ไปแล้ว ปกติไม่กิน
มันอะ โอเคนะไม่น่าเกลียด คือไม่น่าเกลียดอย่างที่เราคิด คือเราไม่กินไงเราก็เลยคิดว่ามันต้องไม่โอเคนะครับ
รู้ละ
ซาซิมิดีซาซิมิดีคนไม่กินรู้สึกโอเค บอกก่อนคนไม่กินนะรู้สึกโอเคมาก
เนี่ยกลัวอันเนี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
กลัวนี้
ทูน่าทูน่าทูน่า อ่ะ
ไม่เคยกินทูน่าดิบหรอ
ทูน่า
อย่างมากดิบที่สุดก็คือแซลมอน ปลาชนิดอื่นไม่กิน
แซลมอนยังพอกินนะครับแต่ว่าอย่างของซาบะดองนี้ไม่ค่อยกิน อีทูน่านี้ยิ่งไม่กินใหญ่เลยยิ่งหนักไปกว่าเดิมเพราะว่าปกติถ้าอย่างของแซลมอนมันหาได้กินได้ทั่วไปใช่ป่ะเราก็จะอาจจะคุ้นเคยกันหน่อยนะครับ แต่ถ้าอย่างทูน่าอย่างเงี้ยมันต้องเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วนะครับหรือว่าร้านที่เขาแบบเปิดเป็นอาหารญี่ปุ่นจริงๆจังๆเนี่ยมันถึงจะมี เพราะฉะนั้นชิ้นหนาขนาดนี้ดูก่อนนะชิ้นหนาขนาดนี้และไม่เคยกินมาก่อนอ่ะแดกจ้า
เป็นไง
โอ้วาซาบิ
เราควรจะกินอะไรก่อน ด้วยความที่กลัวว่ามันจะคาวนะคะ เธอก็ใส่ไปเยอะมาก แต่มันไม่คาวอย่างที่คิด
โอ้ น้ำตาแตก วาซาบิ วาซาบิแท้เผ็ดมาก ใส่นิดเดียวพอนะจริง ตอนที่เผ็ด ปวดหัวเลยน้ำตาไหลเลย <laughs> ขอยัดข้าวไปด้วยแล้วกันนะ ลบล้างหน่อย
อืม
ดูหน้า
เราต้องกิน
work
จริงเหรอ
อร่อย
แต่
แต่คาบะเธออาจจะไม่ชอบก็ได้ เพราะคนนี้ไม่กิน ของหมักดองเท่าไหร่ ที่เป็นอาหารนะ แต่โอเคนะแต่ก็ใช้ได้นะ ไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดเท่าไหร่ เหรอ
กินได้เหรอ
กินได้ อยู่ที่ซาซิมิกินได้
อืม
แล้วบอกกับร้านอื่นก็อาจจะกินได้นะแต่แค่เราไม่กล้าที่จะสั่งมาลองกินเท่านั้นเอง
อืม
โอเค ใครที่ชอบอาหารญี่ปุ่นใครที่ชอบซาซิมินะมาโดนเลยบอกเลย
แล้วคนนี้กิน อาหารญี่ปุ่นที่แบบเป็นตัวใหญ่อะ
ซาซิมินะครับ ไม่กินแต่ตอนนี้หมดแล้ว เอา วันนี้เรามีหน้าที่มากินและเป็นกระบอกเสียงให้ว่าไหนดีไม่ดีลุยต่อ
วันนี้เราอะ กินอะไรต่อคะอันนี้เหรอ
เอาละเอาเลย
เราเป็นคนชอบข้าวแกงกะหรี่มาก เพราะมีร้านในดวงใจอยู่หนึ่งร้าน ค่ะแต่ว่า ไม่เป็นไรเราก็
โคโค่อิจิบังยา
<laughs> เพราะว่าชอบมากแล้วมันแบบที่ชอบเพราะว่ามันเพิ่มระดับความเผ็ดได้
โคโค่อิจิบังยา
นะคะ นี่มาลองชิมน้ำก่อน แต่นี้ก็อาจจะต้อง มันคงทำแบบเบสิกอะไม่รู้ว่ามันรสชาติยังไงความเผ็ดก็คงต้องเพิ่มเอา
รสชาติน่าจะกลางๆนะเพราะว่าชิมจากอันนี้นะ
อืม
ตัวหมูทอดก็รสชาติกลางๆ
รสกลางๆค่ะ แต่ว่า ดูข้าวอะค่ะ อืม รสชาติกลางๆถ้าใครชอบแบบว่า เผ็ดก็ใส่พริกแทนเพิ่มเอานะคะ
กินได้
กินได้ค่ะอันนี้
กินได้
เด็กก็ทานได้นะคะเพราะมันไม่ได้เผ็ดเลย
แต่ถ้าเผ็ดก็คือต้มยำราเมงนี่แหละเผ็ด นี่เย็นแล้วอ่ะลืมเขาไปเลย A5
The best เลยนะคะ
ชิม
จะบอกนะจ๊ะ A5 ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นจ้าอย่างนี้ก็มีนะคะเป็นไงคะ ว่าดิบไป
อย่าสั่งเพิ่มอ่ะ
จริงเหรอ
เออ โอ้ my god
A5 มีหลังมอนะคะ A5
คือ ที่ชอบกินเนื้ออยู่แล้วเนื้อป่ะแล้วมาเจอซูชิ มันคือซูชินะเธอ พวกเธอมันคือซูชิ เนื้อหุ้มขนาดเนี้ย ดูดิ แล้วรสชาติมันกำลังดีคือมัน ก็มันๆอะนะตามภาษา A5 ที่ตัวลาย marble ที่ไขมันแทรกมันเยอะอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันดีคือเชฟอะเขา burn
นิดนึง
นิดนึงแล้วให้มันมีกลิ่น
อืม
แล้ว เสิร์ฟกับซอส
อะไรไม่รู้ว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ซอสอะไรวะ ไม่รู้ซอสอะไรกับไอ้เนี่ย เขาเรียกอะไรไข่ปลาปะ น่าจะประมาณนั้นนะใช่ไหม
คาเวียร์ เฮ้ย
ไข่ปลา
อร่อยจริง
โอ้แม่เจ้า the best วันนี้ให้อันนี้ก่อนเลยให้เนื้ออันดับแรก นี้แม่งขอคำเดียวหมด
อืม
ขอคำเดียวเลยนะ ไม่จิ้มอะไรทั้งนั้นเพราะรู้สึกว่ามันโอเคมาก ทั้งคำ
ขึ้นไปไหวแล้ว ลองเนี่ย
นี้ลองตัว signature อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น มิโซะมันปู คานิมิโซะ
นัวมาก อยากได้ข้าวเหนียว
มันบ่แมน
จิ้มเลยนี่แจ่วนี่แจ่วปู บอ อร่อย
อร่อย คือข้างในเขาจะมี น่าจะผสมเนื้อปูอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ
เนื้อปูค่ะ
เนี่ยอยู่ในเนี้ยแล้วมันเป็นเหมือนเป็นมันผสมเนื้อปูอ่ะ แล้วมันจะเค็มๆมันๆหอมมากหอมแบบหอม
หอมเลยอ่ะ
อ๋อมัน อ๋อมีกล้ามด้วย
อืม
เธอจ๋า มาหัวแล้วยังมีกล้ามมาด้วยนะเธอจ๋า
ว้าวทุบกล้ามมาด้วยจ้า
เธอจ๋า นี่จ้า โอ้เฉียบขาด
เอาน้องเกยไปตื้นไหมก่อน อืม
เนี่ย
นัวค่ะ
นัวชัวกลิ่นมาแล้วเนี่ย
ชอบ เป็นคนชอบทานซุปอยู่แล้ว
ชอบทานซุป งั้นกล้ามกูกิน
ไม่เป็นไรกูกินเนื้อก็ได้เว้ย
เอ้านี่กันนี่ว่า
นี
ระวังกระเด็น
่
ล็อบสเตอร์อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอยู่นะเชฟเขา จัดการมันขณะที่มันเป็นๆเพราะฉะนั้นเนื้อยังไงก็อร่อยแน่นอน ส่วนอีกอย่างหนึ่ง หัวเนี่ย เอามาทำ ซุปนะครับ มันก็จะได้ความหอมของตัว มันเป็นเหมือนสต๊อกอะเป็นน้ำสต๊อกของตัวล็อบสเตอร์นะครับแล้วก็ปรุงเครื่องปรุงของเขาเอง ต้มกับผัก คล่องคอดีลื่นๆหอมๆ
ใช้มือแล้วกันไม่ถนัด
แหมว่าจะไม่ใช้มือแล้วนะ
มันไม่ถนัดต้องใช้มือ
เนื้อทั้งดุ้นทั้งก้อน
อืมโว้ว
ยัดจ้า
สดแน่นอนการันตีเพราะว่าเราเห็นตอนมันเป็นๆอร่อยมาก
ของสดยังไงก็อร่อยของเป็นยังไงก็อร่อย
มันใหญ่เกินไปสำหรับปากเรา
เออ เฮ้ยเหี้ยใหญ่เกิน ไม่น่าหมดนะคำหนึ่งนี่นะ นี่คือหนึ่งคำ จะกินยังไงให้หมดวะเนี่ย
ใหญ่จริงไม่เชื่อเราอ่ะ
กี่คำ คำเดียวเหรอ อ๋อครึ่งหนึ่ง มาเรามาดูว่าคำเดียวหมดไหม <laughs> เดี๋ยวเข้าทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ก็ไม่น่าได้ เข้าเฉียงเฉียงลุย
อร่อยมาก แช่เทมปุระ พูดไม่ได้ค่ะ
เขาจะเหมือน โรลแซลมอน ทั่วๆไปแต่ ซอสที่เขาใส่ลงไปอ่ะ มีอยู่ถ้าดูไม่ผิดนะมีอยู่3อย่าง มีมายองเนสมีซอสเทริยากิแล้วก็ spicy อะไรอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเลยทำให้ ทุกอย่างอ่ะ มันเข้ากันพอดีแล้วด้วยตัวแซลมอนที่มันเป็นซาซิมิก็เนื้อดีอยู่แล้ว เป็น basic ที่อร่อย อร่อยเรานะอร่อยคนอื่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็น basic ที่กินได้ที่อร่อยนะครับลองดู โอ้ย โอเคตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะครับกินเยอะมากเยอะจนแบบ กินไม่หมดจริงๆกินไม่หมดนะครับที่เห็นเมื่อกี้เยอะๆนี้เหมือนจะหมดนะตอนแรกกินไปกินมา
ไม่ไหว
เป็นไงบ้าง
แต่ โอเคค่ะตอนนี้แน่นมากแต่แบบเกรงใจเขาอ่ะเขาให้เยอะเขาให้กินเยอะมากอ่ะแล้วกินไม่หมดเกรงใจ
เออ
นี่พยายามยัดอยู่
นี่ก็พยายามยัดอยู่นะแต่ไม่ไหวจริงๆคืออย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือซูชิเนี่ย คำก็ใหญ่แต่ละคำแล้วเยอะด้วยและคืออันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำมาเพื่อให้ลองชิมนะครับมันเป็นคำที่แบบเป็น
ใหญ่ มันเป็นคือ
portion แบบเสิร์ฟจริงๆอ่ะคือเท่านี้เลยเพราะนั้นแต่ละอย่างที่แบบเอามานี่คือแบบกินจริงแต่นั้นโอ้
ขายจริง
กี่อย่างอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ยกกลับไปแล้วอีก
สิบ
11อย่าง11อย่าง <coughs> กิน
ไม่อิ่มจะว่ายังไงคะ
ไม่ไหวแบบ เหนื่อย
เหนื่อยกินเลย
เหนื่อยกินนะครับแต่ก็โดยรวมเนาะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ถือว่าดีนะครับถือว่าดีใครที่ชอบอาหารญี่ปุ่นเนี่ยควรมาลองนะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ควรมาต้องมาลองอ่ะต้องมาลองกินดูสักครั้งหนึ่ง
ต้องมา อืม
นะครับบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับการันตีได้นะครับไม่ผิดหวังนะครับกินแล้วนี้ โอ้โห โดยเมนูเฉพาะเมนู
อย่างเราชอบกินเนื้อ
ใช่อย่างเราชอบกินเนื้อเพราะนั้นวันนี้พีคสุดๆเลยก็คือตัว A5
อืม เยอะมาก อืม
อร่อยมากกินแบบน้ำตาไหลนะครับ work
work มาก
คือเราไปเห็นตั้งแต่แบบเป็นเนื้อเป็นก้อนอ่ะแล้วสไลด์ออกมาให้เราเห็นแล้วเอามาทำเป็นซูชินะครับเราเหมือนเราเสพทุกขั้นตอนเนาะเราก็เลยรู้สึกว่า เยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นอร่อยไม่อร่อย แล้วแต่คน
แล้วแต่ความชอบ
นะครับแล้วแต่ความชอบส่วนตัว
อาหารมันแล้วแต่
ได
ว่า
้
รสนิยมเอาดีกว่ารสนิยมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ชอบรสชาติแบบไหนไม่เหมือนกันไป
อืม
แล้วแต่นะครับ
ต้องมา
ต้องมาลองเองแต่คุ้มค่าเหมือนเดิมแน่นอนนะครับ
ชิมมาลองเอง การันตีความคุ้มค่า
การันตีความคุ้มค่าแน่นอนนะครับยังไงเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวไปเจอกันร้านไหนแล้วเดี๋ยว อยากจะหรืออยากให้เราไป ไปสร้างความวุ่นวายในร้านไหนนะ
ที่ไหน
<laughs> บอกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างความวุ่นวายถึงที่นะครับ แดกไม่บรรยายบรรยายแน่นอนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปบ๊ายบาย